เก้าข้อควรรู้ก่อนที่จะไปประเทศไต้หวัน วันนี้แม่อังมีทริคเก้าข้อค่ะเก้าข้อที่ควรรู้ก่อนที่จะไปประเทศไต้หวันนะคะ ใครบ้างคะมีแผนที่จะไปเที่ยวไต้หวันเขาเรียกว่าญี่ปุ่นน้อยเนาะไต้หวันนี่เขาเรียกว่าญี่ปุ่นน้อยนะคะ มีความผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นและประเทศจีนได้อย่างลงตัวมากๆ ไต้หวันนะเป็นประเทศอีกหนึ่งประเทศที่แม่อังเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยว สวัสดีค่ะแม่วลัยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแม่วลัยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกๆ user วันนี้สดชื่นเนาะมีน้องหมีตัวใหญ่ๆ มีน้องหมีตัวใหญ่ด้วยทุกคนค่ะน่ารักมากนะงานป้ายด้วยนะ งานป้ายด้วยนะ เดี๋ยวแม่อังปักหมุดให้ เดี๋ยวแม่อังปักหมุดให้ ใครบ้างคะที่กำลัง plan ซื้อสินค้า plan ซื้อของซื้อของขวัญเนาะอันนี้ตอบโจทย์มากเลยทุกคนค่ะอ่าสักครู่นะ เดี๋ยวแม่อังปักหมุดให้ ตอบโจทย์มากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กอ่ะเริ่มจากตัวเล็กก่อนเนาะเริ่มจากตัวเล็กนะ เริ่มจากตัวเล็กนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคนค่ะนี่ น้องน่ารักไหมนะฮะ ก็ไม่ได้เล็กนะ ดูถ้าถ้าถ้าเทียบกับตัวแม่อังเนาะนะก็ไม่ได้เล็กนะ ก็ไม่ได้เล็กขอดูในอันนี้ราคาเท่าไหร่คะหนึ่งเก้าเก้าใช่ไหมคะอ่ะที่แม่งปักตะกร้าให้นะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท